หางรวมก็จะแพงหย่อนลงมา ลองมาก็เป็นไก่5เส้น4เส้น3เส้นนะครับก็จะลดหลั่นกันตามมาแต่ท้ายที่สุดก็อยู่ที่ความสวยนะครับเพราะว่ายิ่งสวยยิ่งราคาดีนะครับ ส่วนไก่อีกองค์หนึ่งที่หายากไม่แพ้กัน แล้วก็เป็นพิมพ์ที่ผมมองได้เลยว่า มีให้เห็นในตลาดน้อยมากคือพิมพ์โบราณเรียกว่าไก่โบราณพิมพ์เนี้ยพิมพ์โบราณสร้างปี 2450 นะครับจะสร้างก่อนเพราะว่าพิมพ์เนี่ยจะเป็นพิมพ์บ้านๆนิดนึงแม่พิมพ์จะออกบ้านๆเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยด้วยยุคสมัยนะครับก็ยังเทคโนโลยียังไม่ดีมากก็จะออกมาเป็นชาวบ้านหน่อยแต่พอเป็นพิมพ์มาตรฐานปุ๊บอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับพิมพ์มาตรฐานแบบไก่อย่างนี้นะก็เป็นช่างหลวงแล้วก็จะมีช่างที่ มีฝีมือแล้วก็มาทำออกมาพิมพ์มาตรฐานก็จะเป็นแบบพิมพ์ที่มีช่างหลวงเยอะมากนะครับ